และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยก และคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
ถือไม้ไว้ Perk บนกับ perk ล่างโอเคอยู่นะ ซ้ายกับขวาไม่ได้ใช้ โอ้สวนเลยวะ ทำไมเวลาเสิร์ชที่แบบว่า ไอ้พวกที่มันเจอ Nurse แล้วมันจุกไม่เป็นเวลาได้ยินเสียงกำบิงมันจะต้องสวนก่อนตลอดเลย มันตายแล้วนั่นน่ะ พวกมึงกลัวมันไม่ตายเหรอ ไอ้เชี่ย รีบช่วยที่เป่งไง เอาหายสัตว์ หายก็กลับ มึงก็เป็นคนตายแล้วนั่นก็ยังจะมาช่วยอีกเนาะ โอ้โหที่มีโต๊ะแตกอยู่ตรงนี้ คือไหมไวไงน้อง ผมเพิ่งไปส่องข่าวข้อมูลในเกมนี้มาผมเจอที่น่าตกใจอย่างหนึ่งมากเลย แต่สภาพไม่รู้มันจะ หาจริง แล้ววิ่งลายเดียวกันซะด้วย อุ้ย perk เอด้าทุกคน โอ้โหหายไปเลยทีนี้ ยังเจออยู่ว่ะ เอาล่ะทุกคน โอ้ยช็อตนี้คือแบบว้าว ว้าว คือแค่มันนั่งแอบก็หาไม่เจอแล้วอะ รอยเท้ารอยเลือดเสียงร้องไม่มี ดูเงาเราดิ ท่าแบบตลกจัด ช็อตคมประจำวัน โอ้มัน คือถ้าเกิดบิงพลาดก็คือไม่เจอเลยนะเพราะว่ามันเมื่อกี้คือเดาล้วนๆเลยเดาใจล้วนๆเลยเพราะว่ามันไม่เห็นอะไรเลยอะไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีเสียงร้องไม่มีรอยไม่มีมันไม่มี detail เลยอะ ก็คือต้องเดาล้วนๆเนี่ย ไก่ดันคันเดชูไร อ้าว ไก่ย่าง ห้าดาว อร่อย ไก่ งงดิ เจอไก่ย่าง5ดาวมาที มึงไก่ดันกูไก่ย่าง5ดาว แค่นั้น ออกไปเลย